พี่ครับเส้น Offset Line ในงานก่อสร้างมีไว้เพื่ออะไร
เส้น Offset Line เนี่ยเป็นเส้นที่เกิดมาจากเส้น center เสาคานหรือศูนย์กลางเสาคานตามที่แบบกำหนดไว้ เป็นเส้นอ้างอิงที่เราต้องวัดจากศูนย์กลางออกมาประมาณ 50 เซนถ้าเมตรหนึ่งเนี่ยมันจะกว้างไปพื้นที่บางอย่างอาคารสำนักงานอาจจะไม่พอ แต่ถ้าเป็นพื้นที่โรงงาน Offset เมตรก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ทั่วๆไปเขาจะใช้กันแค่ 50 เซนโอกาสผิดพลาดจะไม่มีเลย เพราะเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราไว้สำหรับเช็คกับของทุกงานโครงสร้างเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด เส้น Offset Line ไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะแต่โครงสร้างนะครับ ใช้ได้รวมไปถึงงานสถาปัตย์เราสามารถกำหนดแนวผนังก่ออิฐฉาบปูนกำหนดตำแหน่งบันไดตำแหน่งห้องน้ำตำแหน่งห้องต่างๆของอาคารสำนักงานและโรงงานรวมถึงงานปูกระเบื้องกำหนดตำแหน่งประตูหน้าต่างทั้งหมดเพื่อความถูกต้องและจะไม่เกิดความเสียหายในการก่ออิฐผิดแนวฉาบปูนหนาเกินไปซึ่งจะมีผลเสียถึงการทั้งวัสดุทั้งค่าแรงแล้วเนี่ยคือความสำคัญของเส้น Offset Line หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในงานก่อสร้างทุกๆท่านนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ